วิธีทำเงินออนไลน์โบนัส Facebook นะครับนะ อันนี้ผมจะพาไปดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นเพจผมนะครับ ชื่อว่าเพจครูยูนะครับ ก็ตอนนี้มียอดเข้าชมนะครับ อยู่ประมาณ สาม ล้านกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูว่าเจ้าโบนัส Facebook เนี่ยมันจะมายังไงนะครับอ่ะโอเคนะครับ เราเลื่อนไปที่การสร้างรายได้นะ อันนี้นะครับเพื่อนๆต้องเช็คเพจของตัวเองนะครับว่าสถานะการสร้างรายได้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าติ๊กเนี่ยนะครับเป็นสีเขียวเนี่ยนะครับ แสดงว่าเราเนี่ยมีโอกาสนะครับนะเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะ ผมแนะนำว่านะครับคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่นะหลายๆคนที่มาปรึกษานะครับนะอาจจะมีปัญหาไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้เนี่ยเนื้อหานั้นเนี่ยนะครับนะมันติดลิขสิทธิ์นะครับ หรือว่าเนื้อหานั้นเนี่ยนะครับนะมันเนี่ยนะฮะไม่มีต้นฉบับที่เพียงพอหมายถึงว่าคุณอาจจะไปก๊อปปี้มาหรือว่าเอาเนื้อหามาย้ำๆอะไรเงี้ยฮะอันนี้ให้หลีกเลี่ยงนะครับ คุณพยายามทำเนื้อหาที่มันเป็นเจ้าของเป็นต้นฉบับก็คือตัวเราเองนะครับ คุณจะมีโอกาสเนี่ยผ่านสร้างรายได้เนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับ เครื่องมือของคุณนะครับก็คือตัวดาวอ่าอันนี้เราจะได้รับเงินจากดาวนะครับ เราคลิกไปการสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับอ่าเดี๋ยวจะคลิกไปที่ตัวโบนัสทั้งหมดนะครับ Facebook เนี่ยนะครับเขาเนี่ยนะฮะเคยทำ challenge นะครับก็คือเป็นการท้าทายผมนั่นเองนะครับว่าเราเนี่ยนะครับสามารถสร้าง สาม โพสต์ใหม่นะครับ มีคนเข้าถึงอย่างน้อย สองหมื่นห้าพัน ครั้งเนี่ยนะครับ ผมจะได้ แปด ดอลลาร์ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้รับคำท้าจากพี่มาร์คแล้วเนี่ยนะครับ หรือว่าตัว challenge เนี่ยครับคอมเมนต์ด้านล่างนะว่าได้แล้วครับครู แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้นะครับนะก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่ายังไม่ได้ครับครูอะไรเงี้ยนะครับอ่ะโอเคนะครับ ตรงนี้ผมทำภารกิจเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วผมจะได้รับทั้งหมด แปด ดอลลาร์นะครับนะอ่าอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังต่อนะ หลังจากผ่านไปไม่นานนะครับ Facebook เนี่ยนะครับก็ขึ้นตัวที่มาใหม่ ได้เงินพิเศษเนี่ยเจ็ดสิบสี่ดอลลาร์ครับทุกคนนะ ขึ้นไปตั้งแบบหลายเท่ามากนะ เขาบอกงี้ครับว่าในการสร้างรายได้ครั้งนี้เราต้องมี สาม โพสต์ใหม่เนี่ยเข้าถึงอย่างน้อย ห้าหมื่นแปดพัน ครั้ง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับจะดูอ่าว่าเอ๊ะนะฮะโพสต์เป็นยังไงนะฮะตอนนี้ผมทำไปแล้วนะครับนะสองในสามนะครับ แต่เขามีเวลาให้ผม สี่ วันครับ เพื่อนๆคิดว่า สี่ วันนี้นะครับนะครูยูเนี่ยนะครับนะจะทำภารกิจเนี่ยสำเร็จไหมนะครับนะถ้าเกิดว่าใครคิดว่าครูยูนะครับจะทำภารกิจสำเร็จนะครับนะบอกผมเลยนะเดี๋ยวผมจะอ่านดูว่าใครเนี่ยนะครับทายถูกนะครับนะถ้าเราอยากรู้ว่าตรงไหนนะครับนะที่เป็นจำนวนครั้งที่เขานับนะครับ เราก็คลิกเข้าไปตรงดูข้อมูลตรงนี้นะครับ การเข้าถึงเนี่ยนะครับเขาก็จะมีบอกเห็นนะครับนี่นะฮะถ้าวันนี้คุณไม่เริ่มลงคลิปนะครับ คุณจะไม่รู้เลยว่าโพสต์ไหนของคุณเนี่ยจะปังบ้างนะครับนะลงให้สม่ำเสมอนะครับสำหรับนี้ผมครูยูมาเล่าเรื่องของโบนัสให้กับทุกคนฟังนะว่าเอ๊ะนะครับเส้นทางของโบนัสเนี่ยนะมันคืออะไร ปีนี้เป็นปีทองของ Facebook ครับ เดินทางร่วมกันนะครับ ไปแล้วทุกคน